บทที่สิบัตนสูตรยาณีถภูตานิสมาตานิภูม,มานิวายานิวะอันตาริเขสัพเพวะภูตาสุมะนาพระวันตูอาโถปีสักกัจจสุนันตูภาสีตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังการโลธามานุสิยาปชายะทิวาจะลัตโตจะหาลันติเยพาลิงตัสมาหิเนลคัตถะอป,ปามัตตา ยังกินจิวิตตังอิทธะวาหูลังวาสักเคสุวายังรัตานังปานีตังณโนสะมังอัถิทาคาตถาคะเนเตนะอีธรรมปีพุทธเทลัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขะยังวิลาคังอามะตังปานีตังยทัตนะคาสักกยะมุนีสมาหิโตณเตนะธรรมเมนะสามัรถิกินจิอีธรรมปิ อีธรรมปีธรรมเมรัตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยํพุทธ,ธเศถโอปาลิวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตาลิกัญญาอมาอหูสมาธินาเตนะสามโมนะวิชาติอีธรรมปีธรรมเมรัตะนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสัตตังสปะปสัทถา จตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทัคขีเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอีธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนัสเจนะสูวัตถิโหตุเยสุปะปุตยุตตามะนสาท่านท่านเหนะนิกามิโนโคตมะสาสานำหีเตปฏิปัตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุธานิพุตติงพุชชะมานาอีธรรมปีสังเครัตะนางปานีตังเอเตนะสัจเจนะสูวัตถิโหนตุยะถินทักขีโลปัทธวิงสิโตศิยาจะตุพิวาเตพิอาสามปกรรมปิโยตาถูปะมังสัป,ปุลิสังวะวะธามิโยอริยสัจจานิอาเวจจะปัสสติอีธรรมปีสังเครัตะนางปานีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอาลิยะสัจจานิวิภาวะยันตีคัมพีละปัญเยนะสุเทศิตานิกินจาปีเตโหติผูสัปปะมัตต์านาเตภะวังอัฏฐมะมามะมาทิยันตีอีธรรมปีสังเครตานางปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุสหาวัฏสาสะ ณสัมปทายะตายสุธรรมาชาหิตาภาวันติสักกายทิถิวิจิกิจฉิตันจาศีรพะตังวาปิยาถัตถิกินจิจ,หจหะหูจะตูหะปาเยหิจะวิปปมุตโตชะจาพิฐานานิอภพโภกาตุง อิธรรมปีสังเครัตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุกินจาปิโสกรมมังกาโลติปะปะป,ะปะปักกลางกาเยนะวาจายุธาเจตสาวาอาภาพโพโตสตัสะปะติดชทายะอาภาพภตาทิทธาปทัทสาวุตาเเตาอิธรรมปีสังเครัตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วะนัปะคุมเพยยะถาพุทธีตักเคคิมหานะมาเสปัทะมัดสมิงคิมเหตตทูปะมังธรรมะวะลังอเทสายนิพพานคามิงปะละมังหิตายะอีธรรมปิพุทธเทละตานางปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวะโลวะลันยุวะละโทวะลาหะโลอนุตตะโลธรรมะวะลังอเทสาย อีทำปีพุทธเทรัตะนางปานีตงังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตูขีนางปูลานางณวังนัตถิสัมภะวังวีรัตตจิตตายาติกเกผวัตสมิงเต е ขีนะพีชาอาวิล,ลุวิลุตหิฉันทานิพพันติทีลายหายามปะทีโปอีทำปีสังเครัตะนางปานีตงังเอเตนะสัจเจนะสุวัต วิโหนตูยานีถะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเขตถาคาตังเทวมนุษย์สปูชิตังพุทธังนามัสสามะสุวัตถิโหนตูยานีถะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเขตถาคาตังเทวมนุษย์สปูชิตังธรรมังนามัสสามะสุวัตถิโหนตูยานีถะภูตานิสมาคตานิ คุมมาณิวายานีวะอันตาลิเขตถาคตังเทวมนุษย์สป,ปูชิตังสังคังนมัสสามะสุวัติโหนตูอาธาบทที่11อาธานาทิยะปาริสัพภะโลควินิมุตโตสัพภะสันตาปวัชิตโตสัพภะเวระ มาติกันโตนิพุตโตจัตุวังภาวะสัพพีติโยวิวัชันตุสัพพโลโควินัส,สตุมาเตภาวะวันตาราโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวานาสีลิสานิจังวุธาปจ,จาย,ยโนจัตตาโลธรรม,มาวัฏทันติอายุวันโนสุขขังพระลัง